สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับน้องเคอาร์และแม่กวาง วันนี้น้องเคอาร์จะมารีวิวนกอินทรี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับแม่กวางและน้องเคอาร์ในช่อง เค อาร์ ครับผมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่กวางกับน้อง เค อาร์ นะ จะมารีวิวของเล่นแบบนี้นะคะ เป็นนกอินทรีนะคะ เกาะนิ้วเกาะได้ทั่วไปหมดเลยนะคะ เขาจะมีฐานให้เราแบบนี้นะ แล้วก็ข้างในนะคะ เขาจะมีตัวแบบนี้เนาะให้นกจิกนกเกาะนะคะ แม่ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่านกอะไรนะว่าแต่ที่รู้ๆคือเขาสามารถเกาะนิ้วและเกาะของต่างๆ ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกาะได้จริงหรือเปล่านะคะ มาแกะกันเลย
ทุกคน
ของแม่กวางเป็นปีกสีเขียวของ เค อาร์ เป็นปีกสี
น้ำเงิน
น้ำเงินออกดำๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ทุกคนน้องเคียร์คือจะบอกอะไรให้ คือมันสามารถจิกพีระมิดได้ด้วย
อ๋อสามารถจิกพีระมิดได้ด้วยเหรอครับแต่ว่าเราไม่มีลูกพีระมิดนะสิ
ได้ เราก็ต้องใช้เจ้าตัวฐานที่เขาแถมมาให้ก่อน
อ่าแกะเลยนี่แม่กวางแกะออกมาแล้วนะคะเขาก็จะมีแบบนี้ให้เรา
ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวน้องเชียร์จะทดสอบ
เอาน้องน้องเคอาก็แกะของน้องเคอาก่อนสิครับนี่นะคะเขาจะมีเป็นตัวนกให้แบบนี้หนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็เป็นฐานแบบนี้นะคะแล้วก็ในฐานเนี่ยเขาน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวแม่กวางขออนุญาตแกะก่อนนะ เดี๋ยวนะแกะตรงไหนเอ่ยลมแรงมากเลยนะคะวันนี้แม่กวางกับน้องเคอามาอยู่ที่บ้านนาราชบุรีนะคะเขาชะงุ้มนะอ๋อนี่แกะอยู่ด้านในนี่นะคะเขาก็มีฐานให้เราแล้วก็ปิดเหมือนเดิม
ทุกคนแล้วก็มันจิกอย่างนี้
ปิดเหมือนเดิมแล้วก็
ทุกคน ทุกคนนี่
น้องเคอาแกะของตัวเองได้ยังครับแกะของตัวเองก่อน เสร็จแล้วเราก็เอา ใส่ลงไปในฐานแบบนี้นะคะทุกคนนี่ใส่ลงไปในฐานแล้วก็วางแบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้นะคะเราก็เอาเจ้านกของเราเนี่ยนกอินทรีของเรานะคะนี่แบบนี้นะ อุ้ยอุ้ย นกอินทรีแบบนี้นะคะที่เขามีมาให้ วางลงไปเลยเขาก็จะจิกรอยได้แบบนี้ทุกคน
แล้วก็มันจะลอยได้ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
น้องๆมันแจ๋วมา ก อันนี้นะคะแม่กวางอยากจะบอกว่ามันเป็นของเล่นที่แม่กวางเคยเล่นในวัยเด็กด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนที่แม่กวางเคยเล่นนะคะเขาจะไม่มีฐานแบบนี้ให้เขาจะมีแต่ตัวนกนะโอ้โห ถ้าหากใครย้อนไปดูในช็อตนะคะคลิปสั้นของช่องน้องเคอาร์นะไปดูได้เลยนะแม่กวางอ่ะเล่นก่อนนะที่ที่ลงไว้อ่ะมันเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะคะอันนั้นน่ะไปได้จากร้านของเล่นมือสองนะคะในราคาตัวละยี่สิบบาทนะคะอันนั้นน่ะแล้วอันเนี้ยพอดีมาบ้านนานะคะมาเจอที่ร้านขายของชำแถวบ้านนะเขาขายเป็นแผงอ่าของเล่นแผงอะค่ะก็เลยซื้อมาเอาเดี๋ยวเราน้องเคอาร์แกะก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบินพร้อมกัน
ทุกคนแต่น้องชายเกิดตรงนี้ไม่ได้
แกะไม่ได้เขาแกะตรงนี้ลูก แต่น้องเคอาร์ไปดึงอยู่แต่ตรงกิฟต์นะคะทุกคนเอา ทำดีๆลูก
เอาทุกคนมา
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะน้องเคอาร์ประกอบนะอ่ะประกอบเลยครับ อ่าประกอบแบบไหนประกอบเลย
โอ้ เขา เขา
ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน
โอ้โห
นี่นะคะเราตอนนี้น้องเคอาร์กำลังประกอบอยู่นะคะทุกคนประกอบได้ยังครับ อ่าน้องเคอาร์ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่อันนี้เป็นของน้องเคอาร์นะคะ
คนดู
อันนี้เป็นของแม่กวาง
ทุกคน ดูสิมันสามารถบินได้ด้วย
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองตั้งในฐานที่เขาให้มาก่อนนะคะอ่ะน้องเคอาร์ตั้งในฐานเลยครับ
ทุกคนแต่มันตั้งในฐานแบบนี้ได้
ว้าวอุ้ยสวยจังเลยอะค่ะทุกคนมันดูแบบคลาสสิกมากเป็นของเล่นที่แบบอันเนี้ยเป็นของเล่นที่มันมีมานานแล้วนะคะนกแบบเนี้ยแล้วมันหายไปนานมากแล้วแต่ว่าตอนเราอยู่กรุงเทพอะ ไม่มีขายนะคะอันนี้แม่กวางเจอเนี่ยในแผง
ทุกคนทุกคน ทุกคน
ครับ
แล้วก็ที่ตลาดขายของเล่นแบบเยอะๆอ่ะเขาจะมีนกแบบนี้
อืมที่วันนั้นเราไปเจอตัวเดียวไงครับร้านของเล่นมือสองนะคะโชคดีมากที่ไปเจอมาตัวใหญ่แม่ค้าขายให้ยี่สิบบาทนะคะ
ใช่
อ่านี่
แล้วก็ครับ
เดี๋ยวไหนแม่กวางครับ
ทุกคนมาเดี๋ยวน้องเชียร์จะทำเอง
อ่านี่นะคะ ตอนนี้ก็นกของเราได้ประกอบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนี่เขาก็จะตั้งแบบนี้เลยทุกคนสวยจังเลยอะ
เป็นของเล่นฝันในมือ
นี่โอ้โห สวยไหมทุกคนสวยมากนี่แล้วเขาสามารถหมุนได้ด้วยนะเราก็หมุนอย่างนี้นะคะ หมุนไปเลยเขาก็จะจิกเนี่ยปากเขาก็จะจิกลงนะคะด้านในตัวเขาเนี่ยนะจะมีแม่เหล็กอะไรถ่วงไว้นะคะเขาถึงจะได้ได้อยู่ได้แบบนี้นะคะนี
ทุกคน ทุกค่นและข้างในอ่ะมันคือที่วัดน้ำหนัก
เอาที่วัดน้ำหนักนี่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 เดี๋ยวแม่กวางจะลองเอาออกจากฐานเขานะคะจิกขวดน้ำเขาจะจิกอยู่ไหม
ทุกคนเดี๋ยวน้องเชียร์จะลอง
วิขวดน้ำก็จิกได้เห็นไหมคะทุกคน
นี่
นี่ขวดน้ำก็จิกได้
มือก็จิก
แล้วก็อันนี้จิกบนนิ้วเรานะคะ นี่จิกบนนิ้วเราได้ด้วยนะทุกคน พอเขาจิกบนนิ้วเราเราก็หมุนไปเลย หมุนเขาไปแบบนี้เลย ว้าว
โอ๊ย หางแม่
นี่
หางแม่กวางมาชนของน้องเคียโอ๊ย
อ้าวน้องเคอานะคะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเล่นคนเดียวนะคะ นี่หมุนไปเลย หมุนไปเลย โยกเยกโยกเยก
ทุกคนแต่มีอีกของเล่นชิ้นหนึ่ง
นี่นะคะเราเราจับนิ้วเนี่ย ถ้าน้องๆเอาไว้ตรงปลายนิ้วใช่ไหมคะ แล้วเราขยับนิ้วเนี่ยตัวเขาก็ขยับบินโยกเยกโยกเยกนะคะ ดูของน้องเคอาสวยมากเลยดูอยู่บนขวดนะคะ ของน้องเคอาเห็นไหมนี่บินรอบขวดไปเลย แจ๋วไปเลยอ่ะอ๋อน้องเรียบร้อย นี่โอ้โห แต่ว่าบินบินด้วยกันไม่ได้สองตัวนะคะ นี่ของน้องเคอาบินรอบขวดเลย แล้วก็หมุนได้ด้วย
ทุกคน ทุกคนน้องเคอาจะเอาปากจิกไว้ตรงนี้แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาจิกไว้
อีกตัวหนึ่งมันจิกไม่ได้ครับ เพราะว่าเนี่ยปีกเขาซ้อนกันมันได้มันก็จะได้แบบนี้
อ๋อทุกคนมันน่าเนาะ
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ทุกคน เนาะทุกคนน้องเคอาว่ามันน่าจะเป็นแฟนกันนะ
เอ้าเป็นแฟนกันเหรอครับ
ใช่เพราะมันกอดกัน
นี่ว้ายล่วงเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอานกน้อยนี่นะคะ ไปเกาะที่ไหนดีนะ เราจะดูซิว่าเขาเกาะได้อ่านี่เกาะที่แฮนด์รถละกัน เกาะได้ไหมนะ
ไม่ใช่ ทุกคนนั่นมันนั่นมันแฮนด์สกูตเตอร์
เอาเกาะได้นะคะทุกคนนี่เกาะแล้ว
ทุกคนนั่นมันแฮนด์สกูตเตอร์
ของน้องเคอาเกาะได้ไหมเอาเกาะได้เหมือนกันเรียบร้อย
คนและคือนี่ก็คือรถทุกค่นทุกคน
นี ว้าวเกาะได้ด้วย
คน
ว่ายังไงครับ
แล้วนี่ก็คือรถสกูตเตอร์
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาเขาไปเกาะที่ไหนอีกดีนะ
เอาไป
ที่ต้นไม้ดีกว่าไหมที่ตุ่มที่ตุ่ม ที่ตุ่มดีกว่า อ่าน้องเคอาลองเอาเกาะไม่เอาดีกว่า
เพราะว่ามันก่อนไม่ค่อยอยู่
เกาะต้นไม้ต้นมะม่วงอะต้นมะม่วง นกต้องเกาะต้นไม้นะคะ เกาะต้นมะม่วงได้ไหมนะ เดี๋ยวนะแม่กวางหักกิ่งก่อนหญ้าลุกนิดนึงนะคะทุกคน อุ้ยเขาเกาะที่ต้นมะม่วงได้ด้วย นี่วันนี้แม่กวางวางให้ มาแม่กวางวางให้ ว้ายทีนี้หล่นสองตัวเลย
ทุกคนเมื่อกี้มันสไลด์กัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเอาวางทีละตัวก่อนนะ
หนึ่งตัว
อ่า นี่ตัวของแม่กวางนะคะ นี้ของน้องเคอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ กิ่งมะม่วงเขาเขาเขาไหลลงทุกคน
เพราะว่ากิ่งมะม่วง
โอ้ยกิ่งมะม่วงมันลื่น เดี๋ยวนะคะ แม่กวางขออนุญาต อ้าว นี่ได้แล้ว
โอ้ทุกคนครับ
โอ้โหเกาะที่ต้นมะม่วงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ว้าว สวยจังเลยน่ารักอ่ะ ว่าไงครับน้องเคอา ว้ายหล่นไปแล้วลมแรงมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปเกาะกับอะไรอีกดีนะ
เอาไปเกาะกับ เออรถอีแท็กดีกว่า
โอ้ยล่วง ลมแรงมากเลยค่ะ แต่ว่าโอเคเลยนะเนี่ยแม่กวางซื้อมาในราคา
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา หนึ่งบาท
ยี่สิบห้าบาท นะคะ อันนี้
ห้าบาทห้าบาทห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะคะเขาจะ
ทุกคน ทุกคน
แม็กใส่แผงมานะคะ แล้วก็ไปดึงเอา
ห้าบาทห้าบาท
นะคะ นี่ อ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ นกบินได้แบบนี้นะคะ นกอินทรีจิกได้แบบนี้นะคะ แม่กวางกับน้องเคอาร์นะ คิดว่าโอเคสมบูรณ์เลยนะคะ นี่ ยี่สิบห้าบาทคุ้มค่าเงินนะจ๊ะทำเป็นโมเดลได้ด้วย
นี่
นี่นี่อ่ะฝากสำหรับ อี พี นี้ อี พี นี้น้องเคอาร์กับแม่กวางฝาก
ฝากพี่พี่เพื่อนเพื่อนกดไลค์
ไม่ได้ยินเลยครับ
ฝากพี่พี่เพื่อนเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็กดกริ่ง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 กดกริ่ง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 กดกริ่ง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 
กดกระดิ่งกิ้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 งกดกระดิ่งกิ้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 ง bye bye ค่ะทุกค
กริ่ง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 
น จุ๊บจุ๊บ
ข้าวจะ